ไม่ดู
นี่เลย สวัสดีครับคุณเราเล่นครับ สวัสดีครับทุกคน มีคนเข้ามาหรือยังครับ Connection แหละ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมีคนเข้ามาแล้วค่ะ
Con- สวัสดีครับ ผมคาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นบุคคลที่นั่งอยู่ในห้อง ข้างล่างนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่มีการจัด Birthday Party ของนายเป็นครั้งแรกเลย ก็จะมาพาดูห้องแกลเลอรี่ที่แฟนคลับจัดมาให้นะครับ เริ่มเลยไหมครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปที่ผมภูมิใจมาก ขาอ่อน ปิดไว้ดีกว่า เดี๋ยวอนาจาร เดี๋ยวฝันร้ายกัน แต่รูปนี้สวยผมชอบรูปนี้มาก เอ้ยเริ่มเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่านี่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  เห็นไหม
อืม เห็น
แฟนคลับแบบทำรูปให้เยอะมากๆเลยตามเสามีหมดเลย เห็นไหมข้างบนก็มีด้วยน้องฮีเลียม นี่ก็มีเต็มไปหมดเลย นี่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  ถ่ายเยอะมาก แมงวันครับ แล้วก็กลับมารูปนี้เหมือนเดิมที่ภูมิใจ เพราะ sunset สวยมาก ครับผมไปเราไปต่อกันที่ อันนี้นะครับ เป็นมุม น้องฮีเลียมกำลังอ่อนแรงครับ นี่นะครับก็เป็นชื่อนายนะครับ แล้วก็เป็นแฝดคนที่หนึ่ง ครับ ไปแฝดคนที่สอง เรามีแฝดเยอะมากครับ วันนี้ผมมีแฝดสิบคนที่บ้านผมค่อนข้างขยันครับ ไปต่อกันที่ อ่านรูปก่อนก่อนที่เราจะไปแฝดคนที่สามรูป และมีกระจกด้วย ไม่ดี ก็เป็นนี่นะครับเป็นรูปเยอะแยะเลยอ่ะปาเรารีบหมุนดีกว่ามานี่ก็เป็นแฝดคนที่หนึ่งสองสามครับผม น้องคนนี้น่ารักน้องน้องอยู่บนสวรรค์ น้องหนานี้หนานี้สามหนานี้ the third อันนี้หนานี้ the fourth จะดูดุหน่อยโฟร์ชื่อเหมือนพี่โฟร์ ครับผม อันนี้อันนี้นับไหมเนี่ย อันนี้ก็นับเป็นหนานี้ the fifth เออ มีเป็นมินิหนานี้นะครับน้องก็จะคล้ายๆกับน้องเฮเว่นนิดหน่อย
ยกขึ้นมาก็ได้หนู
แต่ว่าจะสวยกว่า ครับ ไป ต่อไปต่อให้รูปกันดีกว่า เอ๊ะ ไม่มีสาระเลยเนาะ แล้วเนี่ยเขาก็เป็นรูปเยอะแยะมาก ก็จะเป็นลุคแต่ละลุคเยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นแบบมี hood มีถือลงถือร่มอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นไปถ่ายก็สนุกมาก เพราะว่าได้เปลี่ยนหลายลุคมากๆ ผมพังไปหลายวันอยู่เพราะเปลี่ยนหลายทรงมาก แล้วก็นี่เป็นรูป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  อันนี้ หน้านี้ the six เขาติดสกอตเทปไว้ไม่น่าดึงเลย อันนี้เป็นหน้านี้ the six the six ออกมานี่ลูก น้องขี้หนาว ครับ อยู่ประเทศไทยใส่ hood ทำไม อ่ะ ไปต่อ หน้านี้ the seven อยู่ไหน เฮ้ย น้องคนนี้เซ็กซี่เหลือเกิน โอ้ไม่โชคดีไม่เห็น nipples เอาไปต่อหน้านี้นี่เท่าไหร่นะ อ่าหน้านี้ the eight eight อ่านี่
ไม่ใช่เจ็ด
อ่าหน้านี้ the seven นับก่อนแล้วกัน หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดนี่หน้านี้ the seven พูดผิดครับจำน้องน้องเยอะจำผิดจำผิด แต่นี้หลังจากหลังหน้านี้ the seven ก็มีรูปนะ
ชอบรูปไหนคะ
ชอบรูปนูน แล้วเล่นจริงๆชอบหมดเลยชอบชอบเซตนี้มาก หมูหยอง เพราะว่าตอนนั้นแบบ bubble เยอะมากก็เล่นกันสนุกชอบรูปลมด้วย ตอนนั้นอารมณ์ดี ครับ ป้าหน่ะนี้ the eight นี่ครับ
พี่กรณ์คิด
พี่นายท่าน นายท่านนายท่านของบ้าว ใช่ป่าวะใช่เหรอใช่อันนี้เป็นพี่คนโตครับ แหวกนี่สะดืออยู่ตรงนี้นะครับจริงๆเขาไป retouch ออกเราเล่น ก็เป็นเสื้อที่ มีโชว์ก็โชว์ครับ เราเล่นนะนานๆทีเนาะ อันนี้อันนี้น้อง ทำไหนก็ไม่รู้ เก้า
น้องน้องนาย
เก้าเป็นนานี้เดนายนานี้นายนี่นานี้นายครับ อันนี้นานี้นาย
ทำหน้าให้เหมือนหน่อย
ทำยังไงอะ
เอาตัวปลอมหรือเปล่าทำไม่ได้อะ
แป๊บแป๊บทุกคน เหมือน
ได้อยู่ได้อยู่ได้
เหมือนอะไร ไปนานี้ นานี้ดิเทน น้องไข่ พูดอะไร
ไข่ปิ่นโต
น้องก็จะพบตามได้ ทั่วๆไปนะครับคนนี้เดินเยอะอยู่ขายขายดอกไม้ฝ่ายในรถได้ครับ อะไรนะครับ นี่ นับผิด ลืมน้องจิ๋วทำไมน้องจิ๋วเยอะจังเลยอ่ะ
มีสองตัว
อ๋อ ลูกแฝด
เป็นลูกกรอก
อ๋อคนเดียวกันเป็นแฝดก็เลยนับเป็นหนึ่ง ครับ นี่อะไรเหรอครับ
มงกุฎ
อ๋อมงกุฎ
ไม่ใช่
วงแหวนวงแหวนเทวดาน้องอยู่อยู่สวรรค์เยอะเหมือนกันนะ
ถ่ายเองลืมเอง
อ่ะแล้วตอนนี้ก็จะมีนี่ อุ้ยมีนี่ด้วย อยากถามอะไรน้องนายอยากให้น้องนายทำอะไรเขียนได้เลยค่ะไม่มี
เขียนแล้ว
อ๋อเก็บไปแล้ว
ทำอะไรไม่ได้บ้างคะทำอะไรไม่ได้บ้าง
ทำไมน่ากลัวจังเลย ทำอะไรไม่ได้บ้าง
เดี๋ยวทุกอย่าง
อืม
ได้ทุกอย่างครับ
อยากทำอะไรมากที่สุด
กินครับ
เราแม่
เอ้ยผมอยากเต้นผมอยากเต้นเพลงละแม่ ละไม่ว่างสิงสิ
ละแม่ละแม่
ไปดูกันในงานดีกว่านะครับ นี่นี่แล้วนี่ก็คนสุดท้ายนะครับ ที่ไม่นับน้องแฝดเป็นคนที่สิบเอ็ดครับผมเพราะนี่น้องเหมือนกัน นี่เป็นคนที่สิบเอ็ดเป็นตัวสุดท้องครับคนสุดท้อง
ทีมฟุตบอล
มักนี่
คนที่สิบเอ็ดทำท่าน่ารักสามท่าไหนได้ไหมคะ
ให้เลือกดีกว่าจากจากพี่ๆอีกสิบคน
อยากทำท่าไหน
นั่งบนเก้าอี้ ไม่มี
เอาเอารูปที่ชอบที่สุดทำแบบนั้นได้ปะ
ไม่มี เนี่ยเหรอ ทำยังไงอะที่พื้นเหรอ
พอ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 
โอ้ยพอ
ลำบาก
พยายามไปไหม
เราพยายาม
ต้องทำเซ็กซี่
อ่ะได้อย่างเดียวแล้ว
อ่ะถ้าหลักสามเซตละกัน
น่ารักอ่ะขอ
อ่ะ
ปวดหลัง
ขอท่าน่ารักน่ารักสามเซต
แคปได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปซ้ำนงซ้ำหน้าก่อนที่เราจะลงไปหาทุกคนกันนะครับ Are you ready? I am ready. เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับทุกคน
บอกอะไร inter fan หน่อยครับ
Also guys, this is actually my gallery that fan club made for me today for uh the bird first birthday party, and it's really really big, and I have so many twins. Like I have ten siblings, including me, it's gonna be eleven. There are so so many. And I'm gonna be downstairs in a bit to start the event, and the fans are waiting downstairs like so like long already. So I'm gonna be prepare myself a little bit for like makeup and everything, and I'm gonna go down and start the event. So if possible มันจะมีไลฟ์ไหมครับ
มีตอนช่วงท้ายๆนิดนึงค่ะ
บอกให้ปั่นแท็กถ้าเกิดติดหนึ่งในสิบเดี๋ยวเราจะปล่อยเบื้องหลังกับ rehearsal
อ๋อ so the staff said that if the hashtag is within like top ten, they're gonna release the behind the scene and everything, like the events, like the rehearsal and everything, like the song or like like singing part, like dancing part. They're gonna release those things. So if you want to see it, like really want to see it, just share this and let everyone know and bring the hashtag to the top ten. The hashtag will be nine nine twinkle B D nine S twinkle B D. Alright, so if you want to see the rehearsal and behind the scene, don't forget to push the tag to the top ten. See you there.
เอาไหมเอาไป
ส่งจุ๊บหน่อยส่งจุ๊บโอเคค่ะ
save ด้วยปะ
ไป
เซฟด้วยเซฟ
แต่งหน้าป้า